สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การอ่านไพ่ของช่อง Nineteen Tarot สิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีมังกร ใครที่ยังไม่แน่ใจว่าเราอยู่ราศีมังกรหรือเปล่าสามารถเช็คช่วงที่เกิดกันใต้คลิปนะคะ เขียนเอาไว้ให้แล้วเป็นที่เท่าไหร่ถึงที่เท่าไหร่นะ เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทย ลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไร มันคืออะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะคะ แนบลิงก์เอาไว้ให้แล้ว ลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะ ซึ่งถ้าใครที่มีอายุ สามสิบ ปีขึ้นไป อยากจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดูความรัก ดวงความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลัก ก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมีเวลาก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ
คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะ ชาวราศีมังกรได้ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่สามถ้วย บางท่านในช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงที่เราอยากจะเข้าสังคมมากขึ้น พบเจอเพื่อนใหม่ หรืออยากจะไปงานเลี้ยงสังสรรค์รื่นเริง บางท่านอาจจะรู้สึกว่าอยู่ในชีวิตประจำวันของเรามันค่อนข้างน่าเบื่อนะคะ อยากจะไปเข้าสังคม หรืออยากจะไปเจอใครสักคนนึง อยากเฮฮาปาร์ตี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน หรือบางท่านในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาของการที่เรารอคอยการที่จะกลับมาคืนดีกับใครสักคนหนึ่งก็ได้นะ เพราะว่าในช่วงนี้หรือก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหากันทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน และตอนนี้เราอยากที่จะกลับมาคืนดีกันแล้วนะคะ อยากให้สถานการณ์มันดีขึ้นเนาะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าความรักพวกคุณเป็นไงบ้างในช่วงนี้ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ แปดดาบค่ะ น่าจะรู้สึกอึดอัดหรือเปล่าเอ่ยในช่วงนี้ หลายท่านในช่วงนี้อาจจะรู้สึกอึดอัดนะคะ เหมือนถูกบล็อก ถูกปิดกั้น ถูกปิดใจ บางท่านอาจจะไม่ได้เป็นการถูกบล็อกทางโซเชียลอย่างเดียว แต่อาจจะเป็นการถูกบล็อกทางความรู้สึกก็ได้นะ ได้เจอกัน ได้คุยกัน แต่ก็รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกั้นขวางความสัมพันธ์ หรือบางท่านในช่วงนี้ก็อาจจะรู้สึกว่าสถานการณ์หลายๆอย่างมันค่อนข้างน่าอึดอัดแล้วเราทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ แต่จริงๆไพ่แปดดาบถามว่าทำได้ไหม ก็ยังพอทำได้อยู่แหละ แต่ว่าระมัดระวังความรู้สึกของเรา บางทีมันจะหน่วงๆซะจนเรารู้สึกว่าเราดิ้นไปไหนไม่ได้เลยในช่วงนี้เนาะ ยิ่งในช่วงนี้ดาวประจำตัวของชาวราศีมังกรก็ยังเดินถอยหลังอยู่นะคะ รู้สึกว่าจะเดินถอยหลังจนถึงเดือนหน้าเลยประมาณกลางเดือนหน้า เพราะฉะนั้นช่วงที่ดาวเดินถอยหลังเราอาจจะรู้สึกหน่วงๆ รู้สึกเหมือนทำอะไรลำบากมากขึ้น หรือมันยากมากขึ้น หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราค่อยๆย้อนนึกถึงเรื่องราวในอดีต หรือสิ่งในอดีตย้อนวนกลับมา อะไรที่เคยทนได้ก็เริ่มไม่อยากจะทนเท่าไหร่ หรือว่าอะไรที่มันเคยไม่เป็นปัญหาอยู่ดีมันก็กลายเป็นปัญหาขึ้นมา และทำให้รู้สึกอึดอัดอยู่แบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่เดอะสตาร์ อาจจะเป็นช่วงเวลาของการใช้ความคิดหรือการเตรียมความพร้อมนะคะ ทีนี้ขอพลังงานภาพรวมสี่ใบ ทำไมเป็นแปดดาบเอ่ย บางท่านในช่วงนี้จะรู้สึกว่ามันดูหนืดๆหน่อยนะคะ เหมือนมันหน่วงนวงหนืดๆจะทำอะไรก็ไม่เป็นอย่างที่คิดเนาะสิบไม้เท้าอาจจะมีงานที่หนักภาระที่เยอะนะคะ หรืออาจจะเป็นความรับผิดชอบ หรือบางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่ เป็นการแบกรับอะ เป็นการแบกรับอะถามว่ายังแบกได้ไหมก็ยังแบกได้นะ แต่ว่าก็จากหน้าไพ่ที่เห็นนะคะ มันก็มีความหนักหนาสาหัสอยู่ในนั้นเนาะ ตามมาด้วย strength นะคะ หลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆหรือเป็นความสัมพันธ์ที่เราต้องใช้ความอดทนค่อนข้างเยอะเหมือนกัน อาจจะเป็นคนที่คุยแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะก็ได้ไลฟ์สไตล์ต่างกัน การใช้ชีวิตต่างกัน หรืออาจจะต่างภาษาต่างอายุต่างวัฒนธรรมได้หมดเลยนะคะ ซึ่งพอ Strength มาพร้อมกับไพ่สิบไม้เท้าแน่นอนล่ะค่ะว่าความเหนื่อยมาพร้อมกับความยากลำบากความอึดอัดใจอยู่ในนั้นเนาะ หลายท่านเหมือนเป็นความผูกพันนะคะ จะตัดก็ตัดไม่ได้ แต่ว่าให้ไปต่อก็รู้สึกอึดอัดมากๆเลย เป็นไพ่แปดดาบเหมือนเราทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างนะ ตามมาด้วย The Star นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุมหนึ่งถ้วย มีรักใหม่เข้ามาหรือเปล่า ชาวราศีมังกรลัคนามังกร บางท่านในช่วงนี้อาจจะมีรักใหม่เข้ามา แต่ว่าเราก็ คือบางท่านอะถ้าเรามีคู่หรือมีเจ้าของหรือมีใครสักคนหนึ่งอยู่แล้ว ต่อให้ความสัมพันธ์มันจะยังไม่ได้ดีงามเลิศเลอ perfect แต่ก็อาจจะยังเลิกไม่ได้นะคะ ยังไม่สามารถจะกลายเป็นโสดได้ในตอนนี้ แต่ว่าบางท่านอาจจะมีรักใหม่เข้ามา อาจจะเป็นความรู้สึกที่ทำให้เราเบิกบานในจิตใจ หรือกระชุ่มกระชวยหัวใจก็แล้วแต่ แต่ก็ยังไม่สามารถจะไปสานความสัมพันธ์หรือพัฒนาความสัมพันธ์หรือเปิดรับได้อย่างจริงจังขนาดนั้นเป็นไปได้เหมือนกันเนาะ หรือไม่บางท่านอาจจะเป็นการที่เรายังรักคนคนนี้อยู่นั่นแหละ คนที่เป็นความยากลำบากของเรา เรายังรักเขาอยู่มาก แต่ว่าสถานการณ์มันก็ยากลำบากเหลือเกินเลยทำให้เรารู้สึกอึดอัดนะคะ เหมือนคนที่ทำอะไรไม่ได้เลย แต่จริงๆไพ่แปดดาบก็เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าจริงๆแล้วในตอนนี้ถ้าเราเลือกที่จะ เปิดตัวเองขึ้นมาเหมือนแบบเลิกปิดกั้นตัวเอง บางทีเราก็อาจจะมีตัวเลือกทางเลือกหรืออาจจะมีรักใหม่เข้ามาหรือคนสนใจเราค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ อืมขอหนึ่งใบให้หนึ่งถ้วยหน่อยหนึ่งถ้วยคืออะไรเอ่ย Temperance นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีธนูและลัคนาธนู เอ่อบางท่านถ้ามีรักใหม่เข้ามามองว่าน่าจะเป็นคนที่อยู่ในชีวิตประจำวันนะ แต่ว่าทำได้แค่เลี้ยงเลี้ยงความสัมพันธ์กันไปนะคะ อาจจะไม่ได้ออกตัวแรงอะไรมากมาย แต่ว่าทำให้เรารู้สึกว่าเขาน่าจะสนใจเรา เขาน่าจะชอบเรา คือบางท่านถ้าเป็นคนโสดอยู่อวนว่าคุณน่าจะมีความรู้สึกว่ามีใครบางคนสนใจคุณน่ะ แต่ว่าคุณน่าจะอยู่ในจุดที่คุณก็ไม่ค่อยแน่ใจ เพราะว่าเขาไม่ได้เหมือนออกตัวแรงแบบพุ่ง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 ขนาดนั้น เขาจะเหมือนพุ่งแล้วแตะเบรก พุ่งแล้วแตะเบรกนะคะ ก็เลยทำให้บางทีเราก็จะรู้สึกอึดอัดเนาะ หรือบางท่านถ้าเกิดว่ามีคู่หรือมีเจ้าของแล้วมีคนเข้ามาก็อาจจะเจอกับคนคนนั้นในรูปแบบนี้ได้เช่นกันนะคะ หรืออาจจะเป็นการที่เราในตอนนี้รู้สึกรักใครสักคนหนึ่งมากๆนั่นแหละอย่างที่บอก ความสัมพันธ์ก็ไม่ดีเท่าไหร่แต่เราก็รักเขาเหลือเกิน ก็แต่ก็ทำอะไรไม่ได้มากในตอนนี้ได้แค่พยายามประคับประคองหรือข่มจิตข่มใจข่มความรู้สึกตัวเองเอาไว้ในช่วงนี้เนาะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในช่วงเดือนตุลาคมนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ชาวราศีมังกรและลัคนามังกร ควีนถือเหรียญนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินด้วยกันเองเนาะ มีไพ่ควีนถือเหรียญขึ้นมาอ่อนมองว่าคุณจะมีช่วงเวลาที่คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ แต่ว่าก็เหนื่อยที่จะพูด เหนื่อยที่จะออกตัว เหนื่อยที่จะแสดงออกมาว่าเรารู้สึกยังไงเนาะ เหมือนเก็บทุกอย่างเอาไว้ในใจมากกว่านะคะ Empress อืม เก้าเหรียญนะ สามถ้วยค่ะ โอเค ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรมองว่าคุณจะมีสองเวอร์ชันอยู่ในนั้น ไพ่ใต้สำรับขึ้นคิงถือดาบ เหมือนคุณจะพยายามซ่อนความรู้สึกลึกๆเอาไว้ในใจเนาะ และภายนอกแสดงออกเหมือนคนที่ร่าเริงแจ่มใส มีความสุขดีชีวิตดีนะคะ เพราะมีไพ่เก้าเหรียญแล้วก็ไพ่สามถ้วยด้วย เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความเย่อหยิ่งแล้วก็มั่นใจในตัวเอง บางท่านอาจจะกระชากความทุกข์แล้วก็พุ่งเข้าหาสังคมเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ ไปอยู่ในจุดที่เรารู้สึกแฮปปี้มีความสุขหาความบันเทิงในชีวิตนะคะในช่วงนี้ เพราะว่ามีไพ่ควีนถือเหรียญแล้วก็ไพ่ The Empress มันจะมีช่วงที่คุณรู้สึกเหมือนคุณ drop ลงไป แล้วก็มีคำถามเกิดขึ้นว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ ฉันเป็นใคร หรือทบทวนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แต่สุดท้ายแล้วคุณจะฟื้นคืนชีพตัวเองขึ้นมาเป็น The Empress แล้วมันก็จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะกลับมาเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น หรือว่าหาความบันเทิงหาความสุขให้กับตัวเองมากขึ้นเนาะ หรือไม่บางท่านอาจจะเป็นลักษณะของการที่ สุดท้ายแล้วเราก็รู้สึกว่าคนคนนี้ยังเป็นคนที่เรายังคิดถึง ยังเป็นคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเราอยู่ ไม่ว่าเขาจะเป็นแบบไหนก็แล้ว แต่ก็ยังเป็นคนที่ยืนหนึ่งสำหรับเรา ความคิดถึงทำให้เราต้องย้อนกลับไปหาเขาคนนั้นน่ะนะคะ บางท่านอาจจะมีช่วงเวลาที่เราพยายามจะเย่อหยิ่งและมั่นใจในตัวเอง พยายามจะบอกกับตัวเองว่าฉันเองก็มีดีอย่างนั้นอย่างนี้ แต่สุดท้ายแล้วก็ยังคิดถึงเขาอยู่ ก็เลยทำให้หาโอกาสในการที่จะกลับไปคืนดีกัน กระชับมิตรความสัมพันธ์ หรือบางท่านในช่วงนี้ต่อให้เราไม่ได้ทำอะไรเลย ก็อาจจะมีโอกาสได้กลับไปคืนดีกับใครสักคนหนึ่งนะ มีไพ่สามถ้วยขึ้นมานะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าอีกฝั่งหนึ่งคุณเขาเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้เนาะ นึกถึงเขาคนนั้นไว้นะคะ ไพ่ใต้สำรับของคุณเป็นไพ่คิงถือดาบ เหมือนมองว่าคุณจะเหมือนคนที่พยายามจะซ่อนความอ่อนไหวเอาไว้ในใจ เหมือนคนที่แข็งๆนะคะ แต่จริงๆแล้วเราอาจจะมีความเปราะบางอยู่ในนั้นเหมือนกันเนาะ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ ว่าเขาคนนั้นคนที่ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรคิดถึง ความรักเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ ห้าไม้เท้าดูยุ่งเหยิงนะคะ ช่วงนี้เขาอาจจะมีสถานการณ์ที่ยากลำบากเกิดขึ้นนะ อาจจะมีการทะเลาะกับใครบางคน หรือว่าชีวิตของเขาในตอนนี้มันค่อนข้างจะยุ่งเหยิงและสับสนนะคะ มันมีปัญหาถาโถมเข้ามาวุ่นวายไปหมดเลยเนาะ ไพ่ใต้สำรับไพ่แปดดาบทะเลาะกับคุณหรือเปล่า <laughs> มีไพ่แปดดาบซึ่งเป็นไพ่พลังงานหลักของคุณนะคะ บางทีคุณอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกยุ่งเหยิงอยู่ในตอนนี้ด้วยก็เป็นไปได้เหมือนกัน เดี๋ยวขอหนึ่งใบห้าไม้เท้าหน่อย ห้าไม้เท้าคืออะไรเอ่ย สามถ้วย เอ้า High Priestess นะคะ มีไพ่ห้าไม้เท้าเข้ามาพร้อมกับไพ่สามถ้วย แล้วก็ไพ่ High Priestess คือหวานรู้สึกว่า หนึ่งนะมันมีความยุ่งเหยิงเกิดขึ้น คือการกลับไปคืนดีกัน หรือว่าการคุยกันดีๆในตอนนี้เขาก็อาจจะรู้สึกว่ามันก็ยังยากลำบากอยู่เนาะไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ห้าเหรียญนะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงช่องว่างของความสัมพันธ์ ช่องว่างของสถานการณ์ที่มันไม่มีความเข้าใจกันอยู่ในนั้นในช่วงนี้ เดี๋ยวขอพลังงานภาพรวมก่อนเดี๋ยวว่ากันนะคะ ขอพลังงานภาพรวมสี่ใบทำไมเป็นห้าไม้เท้าเอ่ย คือหนึ่งวันก็รู้สึกว่าเขาอยากจะกลับไปคืนดีนะ เหมือนอยากให้สถานการณ์มันดีขึ้นนะคะ แต่ว่าเซนส์ก็บอกมาว่าตอนนี้สถานการณ์มันแย่เหลือเกิน คือเซนส์อาจจะรู้ว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไง บางท่านอาจจะไม่ได้ทะเลาะกันอย่างยิ่งใหญ่ แต่อาจจะมีสงครามประสาทเกิดขึ้น และทำให้มีช่องว่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างเข้าใจนะคะ เด็กถือไม้เท้า บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟนะ ห้าเหรียญเห็นไหม มีช่องว่างความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะ วันมองว่าอาจจะมีช่วงเวลาที่เขาก็รู้สึกในมุมของเขา แล้วคุณก็รู้สึกในมุมของคุณด้วยเนาะ มีไพ่เดวิลซึ่งไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ มันมีความ toxic เกิดขึ้นอยู่ในนั้น อาจจะมีความขี้หึงขี้หวงระแวงไม่ไว้วางใจ หรืออาจจะมีอะไรบางอย่างครอบงำความรู้สึกที่ทำให้มันหน่วงตลอดเวลาสี่ไม้เท้า บางท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวนะคะ ครอบครัวของเรา ครอบครัวของเขา หรือว่าใครสักคนหนึ่งมีคู่หรือมีเจ้าของ มีตัวจริงอยู่แล้ว ก็อาจจะมีปัจจัยหนึ่งในผลกระทบของความสัมพันธ์ได้เหมือนกันเนาะ หรือไม่อาจจะเป็นการที่บางที อยากได้ความสัมพันธ์ที่จริงจัง อยากแต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ ใครสักคนหนึ่งอยากที่จะไปสู่จุดนั้นสักที แต่ว่าอีกคนหนึ่งอาจจะยังไม่พร้อมหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่ามีบุคคลอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์หรือเปล่า และทำให้รู้สึกถึงความยากลำบาก บางท่านถ้าเกิดว่าเราเริ่มมีการคุยกับคนอื่น ทั้งที่เราก็มีเขาคนนี้เป็นแฟนเรา เป็นคน เป็นตัวจริงของเรา เขาอาจจะรู้นะ เดี๋ยวค่อยดูว่าเขารู้สึกไงกับคุณก็ได้ แต่ว่าจากหน้าไพ่ที่เห็นสถานการณ์ของเขาในตอนนี้มันค่อนข้างจะยุ่งเหยิงยากลำบากนะคะ หรือเขาในตอนนี้อาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาเองก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ในตอนนี้มันค่อนข้างจะมีช่องว่างซึ่งกันและกันเกิดขึ้นเนาะ หรือถ้าไม่ได้มีในเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามา บางทีอาจจะเป็นลักษณะของการที่เขา มีความกดดัน เออ มีความกดดันจนทำให้ทุกอย่างมันดูแบบ น่าอึดอัดไปหมดเลยนะคะ มันดูยุ่งเหยิงไปหมดเลยในฝั่งของเขา โอเค ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าในช่วงเดือนตุลาคมนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาบ้างเนาะ บางทีบางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ใครสักคนหนึ่งอยากที่จะจริงจัง แต่ว่ามันมีความไม่พร้อมนะคะ อย่างที่บอก ก็เลยกลายเป็นปัญหา ควีนถือถ้วย ดูจะไม่สบายใจอยู่นะ ควีนถือดาบนะคะ แปดดาบ เอ้า The Star โอเค ถ้าเป็นคุณที่รู้สึกไม่สบายใจในความสัมพันธ์ แล้วคุณก็ ก็เงียบไปสักพักหนึ่ง แล้วคุณกลับมาในเวอร์ชั่นใหม่ที่พร้อมที่จะ จริงจัง พูดคุย คาดคั้น หาคำตอบ หรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ย วันมองว่าคุณก็อาจจะยังไม่ได้คำตอบอะไรนะคะ มีไพ่แปดดาบปรากฏขึ้นมา ก็ยังมีบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ที่บล็อกหรือปิดกั้นกันเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ อาจจะบล็อกทางโซเชียลก็ได้ หรืออาจจะเป็นการบล็อกทางความรู้สึก เพราะว่ายังไม่พร้อมที่จะตอบคำถาม หรือสองก็คือว่า เอ่อ คุณเป็นฝ่ายเลือกที่จะเงียบ เพราะไม่อยากจะทำอะไรแล้วเหนื่อยเหลือเกิน จะเป็นเขาที่แบบอะ มันเงียบจนเกินไปจนต้องลุกขึ้นมาพูดคุยหรือเจรจาหรือทำอะไรสักอย่าง คือจริงๆเป็นไพ่ควีนถือดาบก็ ก็อาจจะมาในลักษณะของการที่พร้อมลุยพร้อมแทงอย่างเดียวเลยนะคะ อาจจะไม่ได้มีความอ่อนหวานอ่อนโยนนุ่มนวลหรือการพูดการจาอาจจะเป็นการแบบเดี๋ยวบอกเลิกหรือบอกไล่พูดจาประชดประชันกระแทกแดกดันอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ว่าจะส่งมาไงก็แล้วแต่ก็เหมือนยังเป็นแปดดาบอยู่นะคะ ยังเป็นภาวะปิดกั้นที่ยังไม่มีคำตอบอะไรมากมายขนาดนั้น สถานการณ์ของเขาหวานมองว่าจริงๆแล้วในตอนนี้เขาก็ค่อนข้างที่จะยุ่งเหยิงมากๆอยู่เหมือนกันนะคะอืมอ่ะทีนี้มาดูกันว่าเขาในตอนนี้รู้สึกยังไงกับคุณเนาะ เรื่องเราสอบฟังกันได้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ ขอดูความรู้สึกของคนคนนั้นหน่อยค่ะ คนที่ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรคิดถึง เขารู้สึกไงกับชาวราศีมังกรและลัคนามังกรคะขอสี่ใบค่ะ สามถ้วย อยากคืนดีอยู่นะ High Priestess นะคะ เด็กถือไม้เท้า ห้าไม้เท้าไพ่พลังงานของเขา โอเค ไพ่ใต้สองขึ้นแปดไม้เท้า จริงๆเขายังอยากที่จะไปต่อกับคุณอยู่นะคะ ไม่ว่าระหว่างคุณกับเขาจะปัญหาล้านแปดแค่ไหนก็แล้วแต่ก็ยังอยากไปต่ออยู่ อยากที่จะติดต่อสื่อสารนะคะ หรือบางบางท่านถ้าเงียบมานานก็คงอยากที่จะติดต่อสื่อสาร หรือพัฒนาความสัมพันธ์ หรืออยากที่จะขยับเขยื้อนความสัมพันธ์เนอะถ้าเกิดว่ามันแบบติดขัดมานานแล้วนะคะ ก็มีความคิดในเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน มีไพ่สามถ้วยเข้ามาด้วย จริงๆก็อยากให้สถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาดีๆต่อกันนะคะ ถ้ามีปัญหาการทะเลาะกันก็อยากที่จะกลับมาคืนดีกันกระชับมิตรความสัมพันธ์ แต่ทีนี้มันมีไพ่ High Priestess หนึ่งคือเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่คิดซ่อนอยู่ในใจของเขา เขาอาจจะไม่ไว้วางใจคุณ หรือเขาอาจจะทำตัวที่ดูน่าสับสนซะเองก็เป็นไปได้ แต่ว่าพอเป็นไพ่ High Priestess เหมือนกันที่เขาใช้เซนส์แล้วก็มาดูนะคะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนเห็นแต่ความยุ่งเหยิงอะการไปต่อในความสัมพันธ์มันค่อนข้างจะยากลำบาก บางท่านอาจจะทะเลาะกันบ่อย มีปัญหากันบ่อย หรือว่าเส้นทางมาดูมีอุปสรรคค่อนข้างเยอะเหลือเกินนะคะ ถามว่าอยากไปต่อไหม ลึกๆในใจก็อยากไปต่อค่ะ แต่บางทีพอใช้เซนส์อ่านสถานการณ์แล้วมันก็เป็นความยากลำบากเหมือนกัน เดี๋ยวขอนึงใบให้ High Priestess หน่อย High Priestess กังวลอะไรมากมายเอ่ย The Fool นะคะ สี่ดาบ อืม มีไพ่ควีนถือถ้วยเข้ามาในลักษณะของความเป็นกังวลเนาะ ย้ำคิดย้ำทำไม่รู้ว่าที่ผ่านมาเจอเรื่องหนักๆหรือเปล่านะคะ เป็นไพ่ไฮเพเทสเป็นลักษณะของการที่บางทีก็ รู้สึกว่าสถานการณ์มันคาดเดาได้ค่อนข้างจะยาก หรืออาจจะไม่กล้ารับปากอะไรเยอะก็ได้นะ เป็นไพ่สี่ดาวคือปล่อยให้มันค้างคาไปก่อนนะคะ อืม ขอหนึ่งใบห้าไม้เท้าหน่อยห้าไม้เท้าคืออะไรเอ่ย คือถ้าถามว่าในตอนนี้ใช้เซนส์หรือว่าคิดเยอะในเรื่องอะไร มันดู จับต้นชนปลายไม่ถูกนะคะ แล้วเขาก็อาจจะไม่ได้พยายามขยี้มัน คือรู้แค่ว่าไม่สบายใจ รู้แค่ว่ามันจะมีปัญหา แต่ก็ไม่ได้มีเหตุผลหรือดีเทลที่ชัดเจนขนาดนั้นเนาะ The Star นะคะ สิบไม้เท้า โอเค ผมมองว่าน่าจะเป็นความรู้สึกนึกคิดของเขาแหละ ในลักษณะของการถ้าไปต่อแล้วมันจะวุ่นวายแค่ไหน มันจะยากลำบากแค่ไหนเนาะ อืม ถามว่าอยากไปต่อไหมคงอยากไปต่อนะคะ แต่ว่าไม่รู้อดีตที่ผ่านมาเคยเจอเรื่องหนักๆมาหรือเปล่า เลยทำให้เหมือนเอาอดีตมารวมกับปัจจุบัน เอาปัจจุบันไปรวมกับอดีต แล้วมันก็ยุ่งเหยิงไปหมดเลยในช่วงนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าในช่วงนี้คุณคุยกับคนรักแล้วไม่ค่อยเข้าใจ หรือคุณไม่เข้าใจเขา หรือเขาดูวนไปวนมา เป็นไปได้เหมือนกันว่าในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาว้าวุ่นสับสนอยู่เนาะบางทีหนึ่งคืออาจจะเป็นด้วยดาวประจำตัวของคุณเดินถอยหลังเลยทำให้ power ของคุณก็ไม่มากพอในการที่คุณจะคุยกับใครสักคนหนึ่งหรือว่าควบคุมสถานการณ์ได้นะคะ หรือถ้าเขาเองก็เหมือนคนที่มีดาวบางดวงที่เดินถอยหลังเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นดาวประจำตัวหรือดาวความรักก็แล้วแต่ก็อาจจะทำให้เขารู้สึกสับสน ดึงอดีตปัจจุบันมาวุ่นวายมัวซัวไปหมดนะคะ โอเค ทีนี้แนวโน้มหน่อยว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างเนาะ Emperor ค่ะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมษและคณะเมษแปดไม้เท้านะคะ แปดถ้วย เอ้า The Moon นะคะ โอเค แน่นอนแหละว่าจะมีใครบางคนที่อยากจะลุกขึ้นมาห้าวหาญและเด็ดขาดเราเป็นไพ่ Emperor จะเป็นฝ่ายควบคุมเกมควบคุมสถานการณ์นะคะ อยากจะลุกขึ้นมาจัดการความสัมพันธ์ที่มันนิ่งๆ สักทีให้มันมีการขยับเขยื้อนเป็นไพ่แปดไม้เท้า อาจจะเป็นการติดต่อสื่อสารหรือขยับเขยื้อนความสัมพันธ์หรืออาจจะเป็นการเดินทางมาพบมาเจอกันก็ได้นะคะ บางท่านอาจจะเจอกันจากทางออนไลน์ การแบบชิดแชทหรืออะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่มาพร้อมกับไพ่แปดถ้วยแล้วก็ The Moon นะคะ ก็มายังไงก็ ก็เท่านั้นนะคะ เพราะแปดถ้วยก็คือ เหมือนจะคุยกันได้ แต่ไม่คุยดีกว่า หรือไม่พยายามไปสู่จุดที่มัน พีคขนาดนั้นดีกว่า คือไพ่แปดถ้วยไพ่ที่บ่งบอกถึงการหันหลังแล้วก็เดินจากไปนะคะ เป็นลักษณะของการที่ไม่ไม่ไปสู่จุดที่สมบูรณ์ ถ้าเป็นการคุยกันก็ไม่ไปสู่จุดที่การคุยกันรู้เรื่องอืมก็จะปล่อยให้มันค้างคาอยู่แบบนั้น ถามว่าจะไปแล้วไปรับไหมผมมองว่าคงไม่ได้ไปแล้วไปรับหรอกค่ะ เพราะว่าที่ไปในตอนนี้อาจจะเกิดจากการที่ยังรู้สึกกังวลและไม่สบายใจ เราก็เลยเลือกที่จะถอยออกไปมากกว่าเนาะ เดี๋ยวดูซิว่าทำไมต้องถอย ซึ่งหวานมองว่าเหตุผลน่าจะเกิดจากการที่ กลัวปัญหาจะบานปลายมากกว่านะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอนึกใบแปดถ้วยหน่อย แปดถ้วยคืออะไรเอ่ย The Lovers ค่ะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมถุนนะคะ หกถ้วย เอ้า Devil ใครบางคนมี มีอดีตหรือเปล่าเอ่ย มีอดีตที่ ยากเกินกว่าที่จะ ที่จะพูดถึงมันนะคะ จริงๆมีแปดถ้วยแล้วก็ The Lovers แล้วก็หกถ้วย เอ่อ ถ้าไม่ได้มีปัญหาเรื่องบุคคลอื่น อาจจะเป็นการที่รู้สึกว่าตอนนี้คุยไปก็ไม่มีประโยชน์ อืม มันเหมือนถูกบังคับให้คุย สุดท้ายแล้วความเข้าใจก็จะไม่มีนะคะ อาจจะอยากรู้สึกสบายใจมากกว่านี้ก่อนแล้วค่อยคุยกันก็เป็นไปได้ หรือถ้าบางท่านถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่มีบุคคลอื่นเข้ามา บางทีที่ไม่กล้าตอบในตอนนี้อาจจะเป็นเพราะว่ามันน้ำท่วมปากก็ได้เหมือนกันนะ อืม อาจจะมีใครบางคนที่รู้สึกว่าคุยถูกคอ แต่ก็ไม่อยากจะออกตัวแรงอะไรมากมายขนาดนั้นน่ะนะคะ เดี๋ยวขอนี้มาให้ The Moon หน่อย The Moon คืออะไรเอ่ย ควีนถือถ้วยเป็นกังวลค่ะ ไม่ค่อยสบายใจนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์เท่าที่ดูในวันนี้ผมมองว่าบางท่านอาจจะมีใครบางคนรู้สึกว่ามันต้องลุกขึ้นมาจัดการแล้วไหมกับสถานการณ์ที่มันค้างคาหรือมันหยุดนิ่งมาเป็นเวลานาน แต่ว่าอีกคนนึงไม่เล่นด้วยนะคะ อีกคนนึงก็คือยังไม่พร้อมเลือกที่จะถอยออกไป แต่จะไปแล้วไปรับไหมผมมองว่าน่าจะยังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ น่าจะถอยไปตั้งหลัก เพราะว่ารู้สึกว่าการตอบคำถามในตอนนี้ไม่น่าจะส่งผลที่ดีเท่าไหร่ หรือว่าตัวเองก็ยังไม่ได้มั่นใจ หรือว่ายังไม่ได้มีคำตอบที่ชัดเจนมากพอเนาะ โอเค ทีนี้ดูคำแนะนำหน่อยค่ะ ไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างเอ่ย Express your love แสดงความรู้สึกรักออกมา ชาวราศีมังกรหลายๆท่านอาจจะรู้สึกว่าเราอยากจะได้ความสัมพันธ์ที่กระชุ่มกระชวยหัวใจนะคะ อยากแสดงความรู้สึกรักออกมา หรืออยากได้ความรักที่โรแมนติก เพราะว่าบางทีความรักของเรามันอาจจะจืดชืดมานานแล้ว หรือมันมีแต่ปัญหามาสักพักหนึ่งแล้ว เลยทำให้เราเรียกร้องหรือโหยหาความรู้สึกแบบนี้ passion หรือเสน่หาแบบนี้ เพราะจริงๆชาวราศีมังกรก็จัดเป็นกลุ่มราศีที่เรามีความขึ้นสุดแล้วก็ลงสุดเหมือนกัน เวลาที่เรามีความปรารถนากับเรื่องอะไรสักเรื่องนึงมันจะพาเราไปสู่จุดที่สูงมากๆเลยนะคะ ตอนนี้หลายๆท่านอาจจะรู้สึกว่าความรักของเรามันไม่เป็นไปอย่างที่คิด มันไม่หอมหวานอย่างที่ควรจะเป็น ลึกๆในใจของเราอาจจะเรียกร้องความรู้สึกที่มันมีความโรแมนติก หรือว่าความรู้สึกที่ทำให้ เอ่อมันกระชุ่มกระชวยหัวใจนั่นแหละอย่างที่บอกเนาะ ทีนี้มาดูกันว่าไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างเอ่ย ฮันนีมูนนะคะ เราหาเวลาไปเที่ยวดูเนาะ ถ้ามีเวลา ลองไปใช้เวลาร่วมกันอาจจะทำให้บรรยากาศดีขึ้นนะคะ ที่เคยจืดชืด ที่เคยแบบ drop ลงไป แผ่วลงไป อาจจะเป็นการกระตุ้นขึ้นมาอีกรอบหนึ่งก็ได้ Make the effort นะ ทุกอย่างมันมีกลไก มีเงื่อนไขของมันอยู่นะคะ อย่างที่บอกแหละ บางทีมันอาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาด้วย บางท่านอาจจะเป็นช่วงจังหวะพื้นดวง บางทีถ้าพื้นดวงเราเข้าในช่วงที่เราโดดเด่นในเรื่องความรัก แต่ไปตกวินาศหรือตกปัญหาตกอุปสรรค ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าความรักมันดูเหมือนมันไม่หอมหวานแบบที่เคยเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้ หรือบางท่านอาจจะเป็นด้วยดาวที่กำลังเดินถอยหลังเนาะ ก็ส่งผลกระทบกับเราได้เช่นกันนะคะ Wedding โอเค หลายท่านมองหาความสัมพันธ์ที่ทำให้เรา รู้สึกมั่นคงและปลอดภัยนะคะ อยากจะแต่งงานสร้างครอบครัว ถามว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นไปได้ไหมหวานมองว่ามันก็เป็นไปได้แหละ แต่ว่าไพ่ขึ้นมาเป็น May the Effort ทุกอย่างมันจะมีกลไก มีเงื่อนไข มีช่วงเวลาของมัน เหมือนเราต้องไปผ่านทุกด่านให้ครบก่อนนะคะ เราถึงจะไปสู่เส้นชัยของเรานึกออกไหม playfulness นะคะ ปล่อยใจชิลๆสนุกสนานเข้าไว้ค่ะ ถ้าเกิดว่าตึงเครียดมากเกินไปแล้วไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นแบบว่าการปล่อยวางไปบ้าง การปล่อยให้ทุกอย่างค่อยๆเป็นไป อาจจะทำให้เรารู้สึกสบายใจมากขึ้นก็ได้เนาะไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ getting to know each other นะคะ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้ตอนนี้เขาเป็นใคร เหมือนเราไม่ค่อยรู้จักเขาเลย อาจจะต้องใช้เวลาในการทำความรู้จักกันให้มากขึ้น หรือทำความรู้จักกันต่อไปเรื่อยๆนะ เขาในวันนี้กับเขาในวันนั้น หรือเราในวันนี้กับเราในวันนั้นอาจจะแตกต่างกันนะคะ บางทีสิ่งที่เราเคยเป็น สิ่งที่เขาเคยเป็นเมื่อวันแรกที่เจอกันมาจนถึงวันเนี้ย บางทีมันก็อาจจะมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงไป ความชอบที่เปลี่ยนไป สถานการณ์ที่เปลี่ยนไป มุมมองความคิดเป้าหมายชีวิตที่เปลี่ยนไป อาจจะต้องอัปเดตกันบ่อยๆนะเพื่อให้ความสัมพันธ์มัน มันสามารถ connect กันต่อไปได้นะคะ ในคำแนะนำจากไพ่ก็คือว่าถ้ามีเวลาก็ลองไปใช้เวลาร่วมกันดูเนาะ เอ่อลองไปใช้เวลาร่วมกันเพื่อค้นหาว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังมีแรงดึงดูดหรือว่ามันยังสามารถกลับมาโรแมนติกต่อกันได้อยู่ไหม ถ้ารู้สึกว่ามันยังจูนกันได้ก็ใจเย็นๆค่ะ เพราะว่า ใครที่คาดหวังความสัมพันธ์ในเรื่องของการแต่งงานสร้างครอบครัว อาจจะเคยคุยกันมาแล้วนะคะ หรืออาจจะมี plan หรืออาจจะมีความคาดหวังก็แล้วแต่ มันก็เป็นไปได้อยู่นะ แต่ว่ามันมันมีจังหวะเวลาของมันนะคะ มันไม่ได้เป็นสวิตช์ที่สามารถจะเปิดปุ๊บแล้วติดปั๊บได้ขนาดนั้น ทุกอย่างมันจะมีกลไกมีช่วงเวลาของมันอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าทำอะไรไม่ได้ก็ปล่อยใจสนุกสนานเข้าไว้นะคะ บางทีพอเราตึงเครียดมากเกินไปสถานการณ์ที่มันก็ยังไม่ได้แย่ขนาดมันอาจจะแย่ลงไป เพราะบางทีเรารู้สึกว่ามันหน่วงอยู่ตลอดเวลาก็เป็นไปได้เหมือนกัน เดี๋ยวประมาณช่วงกลางเดือนนี้ดาวอยู่ดาวที่อยู่ในเรือนสิบสองของชาวราศีมังกรก็จะเดินถอยหลังนะคะ เรือนสิบสองเป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับจิตใต้สำนึก อืม เพราะฉะนั้นน่ะอาจจะมีช่วงเวลาที่จิตใต้สำนึกของคุณดำดิ่งลงไปสู่เรื่องราวในอดีต หรือว่าความรู้สึกนึกคิดที่อยู่ลึกๆภายในจิตใจมากขึ้น ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะค้นหาคำตอบสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจของเรามากขึ้น คือหวานมองว่าสถานการณ์ของคุณในช่วงเดือนสองเดือนนี้จริงๆดาวพฤหัสน่าจะเดินถอยหลังไปอีกสักพักหนึ่งเลย ดาวประจำตัวคุณจะเดินหน้าประมาณช่วงกลางเดือนหน้า แต่ว่าเดี๋ยวดาวสิบสองเดินถอยหลัง ก็ยังจะวนเวียนอยู่กับการเดินถอยหลังของดวงดาวอยู่นะคะ อาจจะใช้เวลาพอสมควรเหมือนกัน ซึ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะรู้สึกเหมือน ความคิดมันว้าวุ่นไปหมด ไม่รู้ว่ามันจะยังไงยังไงยังไง แต่ว่าพอคุณผ่านจุดนี้ไปได้อะ คุณจะมีคำตอบที่ชัดเจนมากขึ้น เพราะฉะนั้นในช่วงหลายเดือนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังจะข้ามถนน แต่ว่ารถมันยังสวนไปสวนมา คุณยังข้ามไม่ได้ ถ้ายังข้ามไม่ได้ก็ยังไม่ต้องข้าม ดีไหม เออเพราะว่าเรารีบร้อนกันไปในตอนนี้บางทีสิ่งที่เราได้กลับมาอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดก็ได้ เพราะฉะนั้นรอให้เรารู้สึกมั่นใจหรือว่ารอให้ถนนมันโล่งก่อน แล้วค่อยข้ามถนนตอนนั้นเหมือนว่าก็อาจจะดีกว่านะคะ โอเคค่ะชาวราศีมังกรและลัคนามังกรและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ เรื่องราวสอบฟังกันได้นะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย